สวัสดีครับพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าเจลีมีอะไรผิดปกติหรอครับโอ้โหสิวว่ะสิมีสิวเต็มดังเลยแล้วนี่มันกําลังจะขึ้นที่แก้มเนี่ยปัญหาเดียวกับภรรยาผมเลยครับโชคดีครับภรรยาผมมีวิธีป้องกันครับทำยังไงอ่ะก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าสิวว่าเกิดจากหลายสาเหตุครับไม่ว่าจะเป็นการปุดตันการผลิตน้ำมันในผิวมากเกินไปหรือเกิดจากการเสียดสีครับโอ้โหสงสัยนี่เกิดจากสารเสียดสีแน่เลย สาวๆที่สวมแว่นบางคนจึงอาจเกิดสิวจากการเสียดสีได้แต่ก็มีวิธีป้องกันได้ง่ายๆโดยการปรับแต่งทรงแว่นให้พอดีกับใบหน้าไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปก็จะช่วยลดการเสียดสีและลดการเกิดสิวลงได้ด้วยครับ และถ้าจะให้ดีนะครับเราควรจะทําความสะอาดแว่นของเราอยู่เป็นประจำครับเพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองเงาคลครรวมถึงคราบสกปรกที่อาจจะติดอยู่ที่กรอบแว่นของเราด้วยครับเออฟังแล้วเนี่ยนะพี่ก็ชักอยากที่จะไปที่ร้านแว่นเนี่ยเพื่อที่จะไปปรับแต่งทรงแว่นแล้วละ่ะได้เลยครับพี่สามารถไปรับบริการที่ร้านแว่นที่ได้มาตรฐานสาขาใกล้บ้านครับ แถมยังฟรีด้วยไม่มีค่าบริการใดๆครับไงั้นจะรออะไรอ่ะไปเลยดีว่าตอนครับเราผมก็มีเหมือนกันเพื่อจะไปทำความสะอาดครับอโอเคโอเคสนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ